พิ้งกี้ สาวิกาสุดห่วงคุณพ่อหลังต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำพร้อมแม่และพี่ชายจากกรณีนักแสดงสาวชื่อดังพิ้งกี้ สาวิกาพร้อมด้วยคุณแม่ที่ตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D โดยศาลอาญาได้มีคำสั่งยกคำร้องประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงและมีผู้เสียหายจำนวนมากด้านพิ้งกี้ สาวิกาก็มีแฟนคลับที่อยู่ด้านในคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดและในการเยี่ยมก็มีเพียง10คนที่เข้าเยี่ยมได้หลังนางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกาเข้าแดนแรกรับโดยหากถามถึงประเด็นว่ามีใครมาเยี่ยมบ้างซึ่งทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องตอบเพียงว่าหากบุคคลนั้นมีรายชื่อเป็น1ใน10บุคคลที่ทางพิงกี้อนุญาตให้เข้าเยี่ยมก็สามารถเข้าเยี่ยมได้แต่ไม่สามารถเปิดเผยว่ามีใครบ้างอย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าพิงกี้นั้นเป็นเสาหลักของทางครอบครัวซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้เผยถึงค่ารักษาพ่อของเธอสูงถึง7หลักจนถึงตอนนี้ที่มีเรื่องแบบนี้กับทั้งเธอและคุณแม่รวมถึงพี่ชายด้วยคงไม่สามารถทำหน้าที่ได้เหมือนเดิมขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ